คะมาดูเรื่องของเกษตรกรที่ใช้น้ำหรือเรื่องของเกษตรกรที่เขากังวลเรื่องของน้ำท่วมกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะในส่วนของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่บางบานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้เขาบอกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำที่ปีนี้จะมีแนวโน้มว่าน้ำอาจจะท่วมทุ่งรับน้ำนะคะในพื้นที่นั้นชาวบ้านเขาบอกว่าทุ่งรับน้ำเป็นพื้นที่รับน้ำแต่ว่าพื้นที่ชุมชนมันเป็นอีกส่วนหนึ่งถ้าทุ่งรับน้ำนั้นมันเต็มและมันไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่ชุมชนเรื่องนี้เขาก็กังวลเหมือนกันค่ะกับสถานการณ์นี้
เนี่ยน้ำจริงๆมันจะขึ้นมาอยู่แล้วเราๆเนี้ยแต่ว่ามันมันขึ้นแล้วมันลงซะ แล้วอีกคราบนี้มันก็คราบนานมาถึงได้มาอยู่ได้ตรงตรงเนี้ย
ชาวบ้านในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็เล่านะคะพร้อมกับชี้ให้เห็นร่องรอยความเสียหายและระดับน้ำเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะคะสูงเกือบ สอง เมตรอย่างที่เห็นแล้วค่ะโดยพยายามยกทุกอย่างหนีแล้วแต่สุดท้ายก็ยังท่วมนะคะ ส่วนที่นานะคะกว่า สามสิบ ไร่ของชาวบ้านนะคะในพื้นที่ทุ่งรับน้ำบางส่วนนะคะก็จมเสียหายชาวบ้านเขาก็บอกเลยว่าก็ยังดีนะคะในช่วงนั้นมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันก่อนน้ำจะมาถึงจึงยังทำให้พอมีรายได้ใช้จ่ายในช่วงที่หยุดทำนาสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้พื้นที่การเกษตรในอำเภอบางบานเสียหายนะคะเกือบทั้งหมดทำให้ชาวบ้านและก็กรมชลประทานหาวิธีรับมือโดยใช้ทุ่งรับน้ำเป็นแก้มลิงรับน้ำเพื่อลดผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่ปีนี้ชาวนาเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมเก็บเกี่ยวข้าวที่จะให้ผลผลิตในอีกสามเดือนข้างหน้าที่น้ำจะหลากมาถึงนะคะที่เขาตกลงกันก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กันยายนค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะเกษตรกรเนี่ยเขาตกลงกันกับกรมชลประทานว่าจะเป็นพื้นที่รับน้ำแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมาก่อนนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบได้เรื่องนี้อาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองกันเพิ่มเติม